ฟาร์มเป็นสนิมเป็นกรดเป็นด่างเราหายไปเลย
คือปัญหานั้นหายไปเลยนะคะทุกคน
ตรงนี้เป็นดินดำเลยนะครับ
สวัสดีค่ะทุกคนพบกันอีกแล้วนะคะ กับคู่หูเกษตรพารวยค่ะ วันนี้เราอยู่กันที่บัวปากท่าอำเภอบางเลนจังหวัดนครปฐมนะคะ ซึ่งเรามาอัปเดตผลงานของคู่หูเกษตรตอง 8 ค่ะ ได้ผลลัพธ์ดีมากๆเลยค่ะทุกคน วันนี้เราอยู่กับเจ้าของนาแล้วนะคะ นั่นก็คือผู้ใหญ่ประดิษฐ์ค่ะ เดี๋ยวเราไปพูดคุยกับเจ้าของนานะคะ ว่ามีความประทับใจยังไงบ้างค่ะ ไปกันเลยค่ะ นี่ค่ะทุกคนข้าวงามมากเลยค่ะ ขึ้นงามสม่ำเสมอเลย นี่หว่านได้แค่6 วันเองนะคะ นี่ค่ะ ผู้ใหญ่อยู่นี่แล้วค่ะ สวัสดีค่ะผู้ใหญ่ สวัสดีค่ะลุงตี
สวัสดีครับ
มาชมผลงานค่ะ
อ่า
ข้าวงามเนาะ
<laughs> งามงาม
ค่ะ
อันนี้ได้หวานได้6 วันนะครับ
ขึ้นดีด้วย
อันนี้ผมจะถามผู้ใหญ่ว่าความแตกต่างระหว่างรุ่นที่ผ่านมากับรุ่นนี้ครับ ว่าผู้ใหญ่เห็นข้าวขึ้นมันเป็นไงครับ
นี่เขียวนะเขียวขึ้นดี
เขียว ขึ้นดีนะครับ
อ่าแล้วนะมองดูเขียวดูนาข้างๆยังไม่ค่อยขึ้น
ครับ คือ
หว่านพร้อมกัน
เพราะวันเดียวกันวันเดียวกัน
หวาน วันเดียวกันเลยนะครับคนหวานคนเดียวกัน
วันเดียวกันเลย
วันเดียวกัน
แต่
นี่ค่ะทุกคน
เราขึ้น สมบูรณ์กว่านะครับเขียวแล้วก็เสมอดี
ขึ้นสวย
ใช่ หลังจากที่เราได้หมักสารย่อยสลายต่อสั่งฟางข้าวกำจัดข้าวดีดหญ้าวัชพืชในนาไปแล้วนะคะ หว่านข้าวได้6 วันก็นี่ค่ะผลงาน
แล้วผู้ใหญ่บอกโดนฝนทุกวันเลย
โอ้ย
ตอนหว่านเนี่ย
อ๋อ
3-4 วันท่วมกันนาแหละ
ครับน้ำท่วมคะนาเลย
อืม
ข้าวก็ยังขึ้นนะครับ ขึ้นไม่มีตำหนิเลย
ขึ้น
ไม่มีตรงไหนบอดเลยนะครับ ขึ้นหมดเลย
สม่ำเสมอทั่วทั้งแปลง แล้วก็ดูสมบูรณ์ดีมากเลยเนาะ
ครับ อันนี้ก็ขอ41เนาะ
41
41นะครับ เนี่ยครับดู ฟางเขียวนะครับ
ยิ่งสูง
เนี่ยทางโน้นยิ่งขึ้นหนาเลยนะครับ
แค่6 วันนะคะ
ครับ
จากปัญหาที่เคยเจอผู้ใหญ่เมื่อก่อนที่ว่าข้าวไม่ขึ้นอ่ะ
มันขึ้นไปแอ่งแอ่งเนี่ยอย่างตรงเนี้ยทีแรกไม่ขึ้นเลย
ตรง
นี่
อ๋อ
โซนกลางนี่นะครับ
แล้ว เรากรีดดินไปมันขึ้นเลย
อ๋อ ไม่ขึ้นเลยนะครับ รุ่นนี้ขึ้นหมดเลยนะครับ
รุ่นนี้ขึ้นหมดเลย เสมอกันทั้งแปลงเลยเนาะ
ใช่ ขึ้นหมดเลยครับ
มองดูมันเขียวใช่ไหม
ครับ คือตัวเนี้ยมันจะเพิ่ม มันจะเอาเนี่ยสารที่ตกค้างในดินนะผู้ใหญ่ ตัวย่อยเรานะ ดึงขึ้นมาให้ข้าวเราได้กิน แล้วก็ที่เรามาเนี่ยคือหน้าเลนผู้ใหญ่เยอะ รากข้าวมันก็จะยาวไวอะครับ
เนี่ยหน้าเลนอย่างนั้นเลยป่ะ
ใช่
ครับ เนี่ยมันจะยาวไว แล้วดินเราไม่มีสีแดงนะครับ ดินฟาร์มเป็นสนิม เป็นกรดเป็นด่างเราหายไปเลย
คือปัญหานั้นหายไปเลยนะคะทุกคน
ตรงนี้เป็นดินดำเลยนะครับ
นี่ค่ะดินสมบูรณ์ข้าวขึ้นดีมากเลย
แล้วหน้าเลนเราก็จะไม่แห้งไว จะอุ้มน้ำไว้ ข้าวเราก็จะมีความชุ่มชื้นอยู่ มันจะไม่แค่แกนนะครับ ตรงนี้
นี่คือผลดีมากเลย
ใช่
นี่นะคะ ผลงานก็คือตอบโจทย์มากเลยค่ะทุกคน ผู้ใหญ่ประทับใจมากไหม
ดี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 ใจ
ดีใจเลยเนาะ
ดีใจ
<laughs> ธรรมดา
แบบนี้
ดีใจเลยนะครับ
มันไม่น่าขึ้นนะมันตก3 วัน 3 คืนเงี้ย
อ๋อฝนตกเยอะนะครับ
อืม
โอ้ท่วม
ตกตั้งแต่วันหว่านเลยเหรอ
ตกท่วมอะ
ว่ากลางคืนเปิดน้ำก็เอาเลย
อ๋อคือหว่านบ่าย
อ๋อ
วันบ่าย
กลางคืนตก
โอ้โห
อ๋อโดนฝนตั้งแต่วันแรกเลยนะครับ
เปิดน้ำตอนเย็นกลางคืนก็เอาเลย3 วัน 3 คืน
3 วันท่วมคะนาเลย
อืม
ท่วมขนาด
ก็ยังงอกขนาดนี้
เออ
งอ
อืม
โอ้สุดยอดอย่างนี้ไม่รู้จะเรียกว่าอะไรเนาะ
เดี๋ยวไปดูนานุน
ครับครับ
สุดยอดเท่านั้นเลยค่ะ
อืม
นี่ค่ะทุกคนฝากติดตามผลงานด้วยนะคะ
เดี๋ยว เราก็มาดูกันตอนใส่ปุ๋ยรอบแรกเนาะเดี๋ยวเรามาติดตามกันอีกช่วงหนึ่งเราจะมาติดตามกันเป็นระยะระยะนะครับ
เดี๋ยวเรามา ใช่ มาอัปเดตให้ดู
เพื่อจะมาดูว่าข้าวดีดแปลงเนี้ยจะเหลือกี่เปอร์เซ็นต์นะครับ
ใช่ค่ะ
จากการทำแบบถูกต้องตามวิธีการเลย มันจะเหลือเท่าไหร่เดี๋ยวเรามาติดตามกัน
นี่ค่ะ จะได้ผลผลิตดีมากแค่ไหน เดี๋ยวเราจนรอจนเก็บเกี่ยวผลผลิตนั่นแหละ เราจะติดตามผลงานกันเรื่อยๆนะคะ
ครับ
ฝากติดตามด้วยนะคะ ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยค่ะ เราจะมีคลิปดีๆ สาระดีๆนะคะ มานำเสนออย่างต่อเนื่อง ท่านใดที่มีปัญหาข้าวดีดหญ้าวัชพืชในนาเยอะนะคะ
กะว่าจะได้ตกทิ้งเลย
อืม
ติดต่อสอบถามมาได้เลยค่ะ เรายินดีให้คำแนะนำคำปรึกษานะคะ ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ผู้ใหญ่ผมหวานเดี๋ยวไม่ให้ ข้าวมัน
เริ่มต้นมันขึ้น
เออ